สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ กินข้าวค่ะ กับไข่ต่อได้มื้อนี้
อืมบอกไป
บ่ผิดเด้
บ้า
แม่นบ่
อืม
ไข่ต่อขนาดไข่ห่านใหญ่กว่าไข่ต่อเขาเนี่ยมันผิดกฎหมาย
มาเด้อมาเด้อไข่ต่อกับหนึ่งปลามาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวกับหนึ่งปลา
นึ่งปลาเป็นหรือนึ่งปลาตาย
หอยหนึ่งปลาตายตัวบ่บ่
อันนี้ปลาเพอ
ฮะปลาเสื่อมบ่แม่นปลากดเด้
มันปรากฏว่าเป็นปลาเสื่อม
อืมอ้าวมื้อนี้ก็เจงตื่นบ่ทันพ่อกับแม่มาแต่ไปหยอดน้ำกรดกินข้าวเออกินข้าวมันยังทันตื่นโอ้ยลูกชายล่ะลูกชายล่ะขอให้
ไปนอนทับ
อาบน้ำไหมลูก
ไปนอนทับห้าม
มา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 
แม้อันมองมันไปนอนไปนอนทับห้ามอะไรไฟ ไปถึงมึงน้ำโคก
อืม
ครับเบิ่ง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 
หาหาหาเอากินเหรอบอก
โอ้ยน่าสงสารลูกจริงๆ มานี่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  มันไม่ได้หวีแปลงเหรอวะ
แปลงพันธุ์เอ้ายังได้กำไรอยู่
ไม่ได้หวีแบบเลย
พอตัวเพิ่นมาเพิ่นมามื้อนั้นเนาะเพิ่นว่าเพิ่นได้ร้อย
เอา
ว้ายว่าจะมันจะกึ่งอยู่ในสมองแค่เนาะ
วันนี้จะกินข้าวแล้วนี่สิไปยามอันนั้นเด้ ไปยาม ไอ้โง่วันนั้นดได้ปลาคออยู่สองตัว
ปลาคอของปลาสน
บ่ได้ปลาคอขันปลาซ่อนเนี่ยถ้าสิหาบ่เห็น <laughs> ถ้าเป็นปลาช่อน โอ้ย กินคือเสียงส่งสิบ่เป็นตาแซ่บแท้ลูกชายบ่เป็นตาใหญ่นำเขาเลย เดี๋ยวสิเอามันลงไปล้างอยู่สระพุ่นล่ะบ่ได้ดอก หมดงามมันบ่ออก เดี๋ยวให้ยายกินข้าวอิ่มก่อนเพราะว่าสิเอามาเช็ดก็สิเช็ดเทิงแคร่นี่ล่ะ
อ่ามันยังเจ้าแท้
เอามดงามออกมันฝังอยู่ในขนมันน่ะ มันกัด
เปิดเอาเฮ้ย
โอ๊ยบ่ให้เปิดมันเจ็บ
เอา
มันบาดนี้ขนมันถี่ยายแซ่บบ่เจ๋งกินไข่ต่อ
ยังไม่กิน
ถึงมามาขัดตัว
มักไข่แตน
มักไข่แตน <laughs> คือบ่หาวบ่หันปานไปเบิ่งหนังแท้
เนี่ยเบิ่งหนังว่า
โอ๊ย
พาไปเบิ่งหนังแหน่
เบิ่ง
ฮะ บ่บ่บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียก
เรื่องสองเลยเจ็ดแปดเก้า
อ้าวน้าแตไม่กินข้าวเหรอ เจ้าต้องไปตัดหญ้าเดะ เออข้อยถามคนงานให้อยู่เจ้าสิ อั่น เอาไปสามข้าวอยู่บ่
เอาไปตามเรื่องแม่ทางแม่สิลงเฮ็ดของเขาบ่ได้
ว่าเราเพียแต่เผื่อจ้างก็จ้างเลยเนาะ
อันนั้นน่ะเมบักอันเมบักแอมนั่นนะ
จ้างก็จ้าง
เฮอมันมาเอ็ดลกแล้วก็ซ้ำอันนั้นก็จ้างอันสองคนน่ะนะให้เขาได้เป็นคู่เดียว
เออ
จ้างสองคนให้เขาได้เป็นคู่เดียว เวลาลงซ้ำเขา จ้างไปเลยสองคน
พาไปเบิ่งแหน่
โอ้ยบุพเพสันบุพเพสันนิวาสสองเดี๋ยวมันก็ออกโรงลูก
นี่พาไปเบิ่งแหน่
บ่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 
ออกโรงเสร็จเข้าเมน เข้าเมนก็ออกโรง
พาไปเบิ่งแหน่
ออกโรงแล้วรอดูที่บ้านลูก ก็มันไม่มีเวลาแล้วก็แม่ไม่ได้ว่างถึงขนาดนั้นลูก
สมัคร Netflix นะ
ฮะ
Netflix
สมัครไปทำไม
แล้วค่อยเบิ่งหนัง
ถ้า ถ้าถ้าลูกโกหกเป็นลูกจะบอกว่า สมัครไว้เรียนนั่นเรียนนี่แล้วแม่ก็จะสมัครให้ อันนี้
อ้าวก็ค่อยจะเบิ่งหนัง ก็ไม่ได้จะไปเรียน
เห็นไหม
แม่ความซื่อสัตย์ของคน
ถ้า อ่า
แม่มึงมาขันตัวว่า แม่ ขอตังค์ซื้อรูเลอร์หน่อย
คิโตะไปก็มีได้คือเก่าละถ้าคิโตะไปเผลอ
แม่กินเหนียวบ่
คิโตะว่าคิโตะไปเถอะแม่ได้ขออ้างมาหาย
บ่
ถ้าถ้าก็เจ๋งรู้คำตอบอยู่แล้ว ก็เจ๋งจะไม่ขอให้แม่พาไปดูหนัง
เอาก็ขอเพื่อได้เพื่อฟุกเพื่อฟุก
เพื่อฟุก ต้องนู่นก๋วยเจ๋งขอผิดคนแล้ว นู่นต้องไปขอน้าฝนนู่น
ก็มีตังค์พาไปเลยสิ
อืมน้าฝนไม่อยากดูเหรอบุพเพสันนิวาสสอง
จ้ะให้ถึงจะเล่า
อาอาทิตย์หน้าน้าฝนก็มา
มันอ้อเหรออาทิตย์หน้า มันอ้อเหรอ มันทำไปหึงเหรอ
อ้าว สิขอแม่จั่งใดแม่ก็พาไปบ่ได้แล้วแม่ก็ขับรถบ่เป็นเนาะ
โมไซค์
โอ๊ย แต่ขับไปเตางอยยังเมื่อย สิขับ อันอิหยังเกาะ จะขับ บากหน้าลงไป อั่น ไปเบิ่งหนังซื่อซื่อโอ้บ่มีเวียกบ่แม่นเด้อ
เป็นขับขับเป็นเดี๋ยว
ไม่ ไม่ใช่ลูก
บ่แม่นไม่ตายเด้อบ่
เออบ่แม่นแม่ตายเด้อสิอั่น อั่นบ่มีเวียกมีงานแล้วสิขับรถลงไปเบิ่งหนังเล่น ไม่มีวันนั้นเสียหรอก <laughs> อยู่ดีๆ แล้วโอ้ขับมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยว ไม่ลูก
แต่ก็ไปกับพ่อเสือมันยังบ่ได้ไปจักเทื่อบ่
โอ๊ย แต่แม่ก็ยังบ่ได้เข้าไป เข้าไปเบิ่งหนังโรงเทื่อหนึ่ง ครั้งหนึ่งนะ
เฮาเว้าเฮาไปเบิ่งหนังโรงเฮาไปเบิ่งหน้าโรงหนัง
เข้าไปเบิ่งเราไปเบิ่งหนังอยู่ในโรงน่ะเทื่อหนึ่ง ครั้งหนึ่ง
หนังเรื่องเลย
อะไรนะจำไม่ได้แล้ว เรื่องหนึ่ง นอกนั้นก็คือ มันไม่ใช่สิ่งจำเป็นในชีวิตแม่ก็เลยไม่ไม่ดูเลย เออ ดูบ้างไม่ดูบ้างเงินต่างหากที่สำคัญและก็งาน เราก็ทำเป็น
มัน
มันไม่ใช่สิ่งสำคัญเลยหนังน่ะ ในชีวิตของแม่ แต่ก่อนรับจ้างวันละสองร้อยรับจ้าง รับจ้าง ได้จักมื้อจั่งสิได้เข้าไปเบิ่งหนัง อะไรนะ ไม่ใช่ หนูไม่ใช่โคตรงกนะ ถ้ามันจำเป็นต่อการดำรงชีวิตหนูจะพาไปดู ถ้ามันดูแล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรก็ไม่ต้องดู เปลืองเงินเฮารับจ้างนี่เฮาก็เอา อั่นไปเบิ่งหนังนี่เฮาก็เอาท้องเอาปากไปนำมันก็เปลือง เงินไม่ได้เหลือเฟือถึงขนาดนั้น
อะไรคอม
เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายหน่อย
ถ่ายถ่ายถ่ายวันนี้ลงปีหน้า
บ๊ายบายหน่อย